โอเค โอเค มาละ มาละ อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมรีบนะครับผมนะ พอดีผมไปเจอคนที่แบบว่าก๊อปชื่อผมนะครับผมนะ นี่ก็เป็นเทคที่สามแล้ว แต่หวัง แต่หวังว่าครั้งนี้น่าจะทัน ยังอยู่ไหม นี่ครับผม ยังอยู่ครับ โอเค เปลี่ยนเป็นโหมดปิดเสียง เชดรัก คือที่ผมมาเจอเนี่ยคือผมกำลังจะหาห้องเล่นครับผม คือผมเบื่อผมไม่มีอะไรทำว่าจะไปเปิดไมค์คุยกับ คนที่มาโหลดแมปผมเนี่ยแหละ แล้วผมก็มาเจอไอ้คนที่ก๊อปชื่อผมนะครับผมนะ ที่จริงผมอัดคลิปไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับผมนะ แต่ครั้งนั้นมาไม่ทันนะครับผมนะ ผมก็เลยให้ดูดูแบบว่า ยู ไอ ดี เอานะครับผมนะ เนี่ยคนนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจำจำจำหน้าตามันไว้นะครับจำโปรดจำหน้าตามันไว้โปรดจำหน้าตา ยู ไอ ดี มันไว้นะครับ แล้วกรุณามากดรายงานให้ผมด้วยนะครับผมนะ รายงานอะไรดี นั่นดิ อ๋อ อ่า หลอกลวงฉ้อโกงแล้วกันหาก๊อปชื่อคนอื่นนะครับ พิมพ์ไปซะเลยแหม ไว้เขียนผิด ก๊อปชื่อ คน อื่น โอเค ฝากฝากฝากด้วยนะครับ ฝากฝากแบนด้วยนะครับ ไอ้ทางการมินิโว โทษโทษ ไม่รู้ก๊อปชื่อผมทำไมอ่ะ ก๊อปแล้ว ถ้าก๊อปแล้วไปทำในทางที่ดีก็โอเค หรือไม่ทำอะไรก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ดูนี่ครับ นี่อะไร มันก็คือแมปสิบแปดนะครับ แม่สร้างเสียชื่อเสียงเลย โอ้โห แต่ถามว่าแมปอื่นก็มีไหมก็มีนะครับ แต่ผมก็ อย่าหาก๊อปเลย ชื่อมีให้ตั้งเป็นล้านๆ แต่มาก๊อปชื่อผมนะครับ คือผมว่าชื่อผมเนี่ยคือ ผมว่าจะให้เป็นชื่อหลักผมเลย เพราะว่าชื่อเนี่ยผมได้มาจาก Minecraft นะครับผมนะ ตั้งแต่เด็กเลย ซึ่งผมก็ใช่ไม่อยากให้ใครก๊อปนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อตั้งแต่ที่ผมตั้งตั้งแต่เด็ก นั่น นั่นแหละ แล้วผมมาเจอผมก็รับไม่ค่อยได้นะครับ มาเจอแล้วแบบ มาสร้างห้องแบบนี้มันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เจ้าของแมป เจ้าของแมปทั้งๆที่ไม่ใช่นะครับผมนะ แล้วถ้าอยากรู้ว่า เจ้าของไอ้ใครเป็นเจ้าของแมปตัวไหนตัวจริง ตัวไหนตัวปลอม โอเค สังเกตที่ ยู ไอ ดี ได้นะครับผมนะ ยู ไอ ดี ผมเนี่ยมีอยู่แปดหลักนะครับ อย่านับเลย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับผมนะ มีอยู่แปดหลัก ถ้าของชาวบ้านเขาเนี่ยก็น่าจะมีอยู่เก้าหลักนะครับผมนะ อ่ะ อย่านับไอ้ของคนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เก้าหลักนะครับ ก็คือผู้เล่น น่าจะมือใหม่หน่อยนะครับผมนะ ก็คือประมาณคนใหม่ๆเนี่ยแหละ แต่ถ้าเป็นแบบผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะอยู่ที่แปดหลักนะครับผมนะ ถ้าตำนานเนี่ยก็เจ็ดหลักนะ ซึ่งของผมเนี่ยอยู่ที่แปดหลักนะครับผมนะ สังเกตตรงนี้เอาได้เลย แล้วก็ค่านิยมนะครับ ค่านิยมยังไงก็สังเกตเห็นอยู่แล้วแหละ และไฮไลท์ไปกว่านั้นคือชุดผมนั่นเอง ชุดแมวโจงกระเบนนะครับผมนะแม่ มันก็จำได้อย่างน้อยก็คือแมวโจงกระเบนนะครับจำให้ขึ้นใจนะครับว่าถ้าตัวไหนตัวจริงก็คือแมวโจงกระเบนนะครับ ผมไม่เอา skin อื่นไปหรอกนะครับผมนะยกเว้นผมจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับ โดยใช้ skin เอ่อแม่มดนะครับผมนะของ skin อ่าอยู่นี่นี่ตัวนี้นะครับยกเว้นผมจะใช้ตัวนี้เพื่อปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับผมนะ อ่ะ ก็ หวังว่าทุกคนคงจะไม่เข้าใจผิดว่าไอ้คนสร้างห้องตะกี้มันเป็นเจ้าของ map นะครับผมนะ อย่าหาโดนหลอกนะจ๊ะอีอี เพราะว่าอะไรเหรอเนี่ยมาอีกแล้วอ่ะอย่าเข้าไปกวนมันหน่อยมา มาดีอะไร มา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 กันหน่อยดิ คอยดูนะครับมันจะเตะผมออกคอยคอยดูนะคอยคอยคอยดูกันได้เลย เนี่ยเนี่ยเตะเตะยับเลยเนี่ย ดูดิปิดสิทธิ์พร้อมโอ้โหโคตรเทพเลยไอ้น้อง ไอ้น้องแม่ ไหนเปิดลำโพงดูดิ เปิดให้ท่านผู้ชมฟังกันหน่อย ไอเน็ตก็ช้าช้าเหลือเกิน
ที่อยู่บนฟ้า
โอเคเกมบั๊กพอดีนะครับฟังไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ เราเป็น แล้วก็ผมขอคามุยนะครับ เอ๊ะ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 ทำไมตกโอ้โอ้โอ้ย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 
อ๋อคามุย เอ่อก็เอ่อไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาหาเข้าเข้าส่งเข้าห้องสักห้องหนึ่งก่อนเถอะ
เดี๋ยวเราจะไปหาเองเพื่อนเจ้าของห้อง
ขอขอเถอะอ่ะห้องญี่ปุ่น
ที่พูดอยู่
ขอเถอะ
โอเค
รำคาญเสียงเด็กนะครับเดี๋ยวจะออกเข้าใหม่เพราะว่ามัน เกมมันบั๊กพอดี ก็คือเสียงเด็กนั่นเองนะครับก็ น่าจะอยู่ประมาณพวกป
เธอเราว่าเราวาง
ห้า ปหก นะครับประมาณนี้น่าจะใช่
เราวางรถไฟกันเถอะ
โอเคอ่ะว่าไงห้องญี่ปุ่นอ่ะขอออกหน่อย
อืม
โอเคหายบั๊กสักที อ๋อไอแมปสระเอยอยักษ์สอเสือขึ้นโผล่จังเลย โอเคก็อย่าหาโดนหลอกนะจ๊ะ จำไว้เลยว่าถ้าเป็นตัวจริงใส่ชุดแมวโจงกระเบนนะครับผมนะ แต่ถ้ามันมีคนอื่นก๊อปแมวไอ้ก็แบบชุดแมวโจงกระเบนก็ดูที่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ยังไงก็ก๊อปไม่ได้ นะครับผมนะ ไอ ดี ยังไงก็ก๊อปไม่ได้ไม่ก็ไปดูที่สถานะได้นะครับคือประเมินผลเอาอะด้านหน้าเนี่ย เนี่ยผมจะเขียนแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยผมจะเขียนแบบนี้ แล้วก็ดูที่ค่านิยมนะครับถ้าค่านิยมสูงอะนั่นแหละอาจจะใช่ผมนะครับผมนะ เช็คที่สถานะก็ได้เอาจริงๆผมโพสต์หน้าตัวเองแล้วแหละ ชุดแมวเนี่ย ผมโพสต์หน้าตัวเองแล้วเนี่ยเนี่ยถ้าถ้ามีแมวเนี่ยใช่ใช่แน่ๆยังไงก็ใช่เชื่อผม โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ไอคนที่ก๊อปถ้าดูอยู่ก็ ขอเถอะมันเป็นชื่อที่ผมตั้งมาตั้งแต่เด็กก็ อย่าไปหาตั้งแล้วกันถ้าถ้าจะตั้งเนี่ยก็กรุณาลบแมปโดจินออกด้วยนะครับก็อนุญาตอยู่หรอกถ้าว่าจะตั้งนะครับเพราะว่ามีคนนึงมาขอผมตั้งแล้ว ก็เป็น เอ็น เอช เอ่อหนึ่งเก้าเก้าอะไรเนี่ยผมลืมละ เอ็น เอช หนึ่งนำหน้าหนึ่งสามสามอะไรหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจำไม่ได้แล้วครับผมนะ เดี๋ยวอ่ะไหนๆก็โปรโมทละเดี๋ยว ลิงก์ที่น้องเขามาขอเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพราะว่าเขาก็มาขอทางแชทผมเนี่ยแหละ โอเค Messenger อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมจะไปเล่น map ตัวเองละหาสุ่มไปสักหนึ่ง map นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย เอาอ่าไม่ไม่เอาไม่เอาห้องนี้ มันก็ยังจะเข้าให้อีกโอ้ยเนาะ